สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพี่หมู่เดอะสตาร์บ้านนอกคือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับก็ได้ ผลไม้ป่านะครับ บักแงวมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหมากใหญ่ๆเลย โอ้เมื่อยหลายขึ้นมาแต่ทั้งต้นมาหนึ่งครับ เดี๋ยวจะพา ไปรับชมนะครับ แล้วก็กินกันแซ่บๆไปพร้อมกันนะครับ ไปเลยครับ มาแล้วครับ นี่ พี่หมู่ไปแกะมาละนะครับ แกะออกจากพวงแบบนี้เลย พวงงามๆเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง เป็นตาแซ่บตาแซ่บครับ เบิ่งไกลๆเลย นี่ นะครับ หมากแงว หมากแงว ภาษากลางก็เขาก็จะเรียกว่า ลิ้นจี่ป่านะครับ หรือว่า อ่า คอแลนนะครับ ลิ้นจี่ป่าหรือว่าคอแลน ภาษาเฮาภาษาอีสานก็เอิ้นว่าบักแงวนะครับ นี่แหละ หวาน นะครับ เดี๋ยวพี่หมู่กะสิ เฮ็ดน้ำจิ้มนะครับ ปรุงน้ำจิ้มเลย แกะไว้แล้ว น้ำจิ้มเลย น้ำพริก ก็จะมี พริกป่นนะครับ พริกป่น มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย เผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อย มีน้ำตาลนะครับ น้ำตาล น้ำตาลทรายเฮานี่แหละ ถ้าเกิดว่า อ่า บักแงวนี่มันสิมีรสเปรี้ยวกับรสหวาน ถ้าเกิดมันหวานก็เฮาก็ใส่น้ำตาลหน่อยๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่เฮาชิมเบิ่งเนาะ ผงชูรส นิดนึงนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ น้ำปลา ใส่ไปเลย ต้นบักแงวมันก็สิคือกันกับต้นนั่น บักลิ้นจี่นะครับ คือกันเลยกับต้นบักลิ้นจี่ คล้ายๆกัน แต่ว่า หมากมันก็สิคล้ายกันกับลิ้นจี่นั่นแหละ แต่ว่ามันสิหมากเล็กกว่านะครับ โอ้พี่น้ำจิ้มอะแจ่วอะพี่น้อง ข้นขนาด เผ็ดแดงขนาด ผู้ใดมักข้าวคั่วก็ใส่ได้นะครับ พี่หมู่ก็สิใส่จักหน้อยหนึ่งพอได้มีกลิ่นหอมข้าวคั่วนี่แหละ โอเค น้ำปลาอีกนิดนึง อันที่จริงเนี่ยเฮ็ดใส่นี่เลยก็ได้นะครับนี่ เอาเทใส่ในนี่เลยแล้วก็ผสมข้นๆเลยแต่ว่าพี่หมู่ เฮ็ดน้ำจิ้มให้เบิ่งแล้วก็ก็สิเทใส่ราดนี่คือเก่านี่แหละนะครับ ราดลงไปเลย หลังจากที่เรา เฮ็ดน้ำจิ้มใส่เรียบร้อยแล้วครับนี่พี่น้อง โอ้ เข้าท่าขนาดนี้นี่ มากินพร้อมๆกันเลยครับ ผู้ใดอยากกะ <laughs> นำตลาดก็น่าจะมีอยู่ครับเพราะยามนี้มันเป็นยามมันเนาะพี่น้อง เอ่ออยู่นำมัน บักแงวเนี่ยมันสิ เป็นผลไม้ป่าครับมันสิอยู่นำป่า ขึ้นอยู่นำป่า ปลูกนี่บ่น่าจะมีหรอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วครับ แต่ก็ยังมีที่เขานำมาขายอยู่ ส่วนมากก็เป็นภาคอีสานนี่แหละครับ นะเบิ่งเลยพี่น้องเนี่ย เอาคำใหญ่ๆเลยครับเต็มซ้อนนี่เลย สวงวะครับสวงวะเลย โอ้เขาท่าขนาด ปั่นเรือ <laughs> โอ้ยเปีย จวดจวดน้ำกันครับจีดจาดเลยเนี่ย พี่หมูนี่กินได้พร้อมนะครับผู้ใดบ่มักกินได้มันก็ แต่ส่วนมากมันก็ต้องกินได้มันนะเพราะว่ามันบ่มี นวลมันหน่อยครับ เนื้อมันหน่อย อืม เข้าท่านะครับ คำใหญ่ๆเลย ไปน้ำลายแตกก็ไปหาซื้อมากินนะครับ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ฤดูกาลบักแงว คอแลนหรือว่าลิ้นจี่ป่านะครับ ผู้ใดบ่ซวงนี่จวดเข้าไปเดียวแล้วครับนี่ ซวงวะ น้ำจิ้มนี่ก็แล้วแต่ผู้ใดสิมักแบบใดครับแล้วแต่สูตร ใส่ปลาร้าน้ำก็ได้ ใส่ปลาแดกปลาร้าน้ำก็ได้ครับ บางคนบ่มักแบบเป็นน้ำบ่มักใส่น้ำปลาแบบนี้ก็เฮ็ดเป็น พริกเกลือก็ได้ครับ พริกเกลือจิ้มพริกเกลือกิน แต่พี่หมู่มักแบบนี้ มีน้ำครับ มันค่อยสิเข้าเนื้อเข้าน้ำ นี่พี่น้อง หรือหมักสุกมันครับ ขันมันบ่สุกมันก็จะเป็นสี เขียวๆออก ออก เขียวๆนั่นแหละเอาให้สิเป็นสีเหลืองเหลืองแล้วค่อยสิมาเป็นสีแดงคือสุกแล้วครับหวาน บางต้นก็ส้มส้ม แต่นี่หวานอยู่ บ้านผู้ใดมี หรือผู้ใดมักนี่ก็คอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์มาคุยกันครับ บ้านพี่หมู่ก็มีคือกัน ต้นบักใหญ่ โอ้ <coughs> โอ้เผ็ดแล้วพี่น้อง ใส่พริกหลายโพดครับ อืม โอ้ เผ็ดครับพี่น้อง อืม ยามบักข้อก็กินบักข้อแล้วครับยามบักแงวก็กินบักแงว บักข้อนี่ก็กินเฮือนนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวคันมีหมากแล้ว พี่หมู่ก็สิมาเฮ็ดสู่กินอยู่เฮ็ดสู่เบิ่งอยู่ มากินนำกัน คันใส่ข้าวคั่วนำนี่ครับใส่ข้าวคั่วมันก็สิรสชาติ กินมันก็สิหอมข้าวคั่ว มีกลิ่นหอมของข้าวคั่วเป็นตากินนะครับ คันใส่ปลาร้าก็มีกลิ่นหอมของปลาร้าอีกแบบนึงครับคันผู้ใดมักก็ใส่ได้ โอ้ น้องเอ้ยได้การเลยครับ สวงวะตาใสเลยบัดนี้นะ อืม <coughs> อ่ะคำสุดท้ายครับ น้ำน้ำเนี่ย อืม โอ้ จังสีเลยครับพี่น้อง ให้บ่กินกะลองเบิ่งเนาะ มาเฮ็ดกินลองเบิ่งครับแซ่บก็สิว่าแซ่บเด้อแหละ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่หมู่ไปกินน้ำมั้งครับโอเคเที่ยง เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจนะครับสำหรับ ผู้ที่ติดตาม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ติดตามนะครับ เพื่อให้พี่หมู่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้เบิ่งนะครับนะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับแล้วคลิปหน้าก็สิเฮ็ดสู่เบิ่งคือเก่านั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ